70 บาท
ค่ะ
เออ
ถึงแล้ว
เออ เออ ก็ยังไม่รู้ว่า เออนี่ไงที่พัก
ที่พักมันนอนในอุทยาน
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินสายลุยต่อ
เออ ไปเดี๋ยวไปถึงไงเขาคิชฌกูฏใกล้หรือไกลอ่ะ
เขาบอกไปอีกหน่อยเดียวอะ
ตอนนี้ก็เวลา 18:40 น.นะคะ ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ เมื่อวานเราเดินทางมาจากนครสวรรค์มาที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้เราตั้งใจมาเที่ยวขึ้นเขาคิชฌกูฏมากราบรอยพระพุทธบาท เรามานอนที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดพวงนะคะ เราจะไปหาคิวรถขึ้นเขาคิชฌกูฏกันนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ทางเข้าวัดพวงนะคะ นี่คือคิวซื้อตั๋วนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้คิวมาแล้วนะคะ
ไปยืนที่รถจอดอ่ะรถที่เขารับคนขึ้นเขาอ่ะ
คือไปทางนู้นได้เลยเหรอคะ
ไปได้เลยแล้วพอรถเขาเข้ามาจอดปุ๊บ คนมันจะขึ้นไม่เต็มคันหนึ่งเขาได้12คนเขาจะเรียกเสริมทีละคนทีละ3คนอะไรอย่างเงี้ย
1125
เดี๋ยวเรา หารถขึ้นก่อนนะครับ
ลงเบอร์เชิญเลยนะครับ ตอนนี้ถึง 1125
เราได้คิวมาจากคุณลุงสุชาตินะคะ วันนี้เราโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณลุงสุชาตินะคะ เขาก็อธิบายขั้นตอนในการไปกราบรอยพระพุทธบาทและขอพรด้วยนะคะ เรามาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ วันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาคิชฌกูฏนะคะ ด้านขวามือนะคะ นี่คือสันเขื่อนพวงนะคะ ก็รถติดนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็เก็บค่าเข้านะคะ เป็นของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เดินทางกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศขาขึ้นกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่เขาก็อำนวยความสะดวกนะคะ ฉีดน้ำข้างทางไม่ให้เกิดฝุ่นนะคะ เราจะตัดภาพมาบริเวณลานจอดรถเลยนะคะ
เราจะเริ่มขอพร พระเลยครับที่หลังพระสีวลีขึ้นไปย้อนดอกไม้ธูปเทียน
ผูกผ้าสามสีกับพระสีวลีก่อนนะคะ
ครับ นี่ครับขวัญใจพ่อค้าแม่ขายขายจังหวัด
ก็ทำบุญนะคะ
พัทยาชลบุรีนะ
ก็ธูปเทียนดอกไม้นะคะ ก็มากราบพระตรงนี้ก่อนขึ้นนะคะ
ครับ คุณโยมจะเล่นเต็มครับทำการสิ่งใดจะได้สำเร็จสำเร็จผล
เขาไม่ให้ธูปเทียนดอกไม้ขึ้นไปด้านบนนะคะ
อนุโมทนาบุญร่วมเป็นเจ้าภาพก็จะได้ไม่หลง
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ ก็บริเวณนี้ก็มีกาแฟขายนะคะ แต่เราเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปด้านบนต่อนะคะ ด้านบนก็จะเป็นของเป็นเสื้อ ที่ระลึกนะคะ ด้านหน้านะคะก็เป็นพระหินนอนนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันนะคะ
ประตูดวงกรรมเช่นกัน วันนี้ทำบุญ100 บาทจงเปิดประตูดวงธรรมเป็นเศรษฐีตรงนี้ก่อนนะก่อนที่จะ
เหรียญร่วง
เมื่อกี้ไปโยนเหรียญมานะคะ เข้าอันใหญ่แต่บาทเล็กไม่เข้านะคะ จะถึงทางเข้าประตูสวรรค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราแวะ ดูรอยเสือใหญ่กันก่อนนะคะ
คุณน้องรับอะไรเอ่ย
จะเข้าไปดูรอยเสือใหญ่นะคะ
ชื่อนามสกุล จารึกบันทึกชื่อเราและนามสกุล
โอ้หิน
ชื่อมีนามสกุลนี้ขอให้เป็น
ตรงนี้ก็คือบรรยากาศด้านหน้าตรงรอยเสือใหญ่นะคะ
ทำการปลุกเสกของ อาจจะ100เชิญด้านนี้ นะ100 บาท นะเราจะขอเลือกรับมันจะเป็นเบี้ยแก้ นะเราได้บุญละนะ100 บาททีหลังได้ก่อน100 บาทเราไม่ถึงเรา รับอะไรดี เป็นของป่าเลือกรับ
ตอนนี้เรากำลังจะผ่านประตูสวรรค์กันแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะ
หลังจากเราผ่านประตูสวรรค์มาแล้วนะคะ เรามาดื่มน้ำประตูร้อนๆกันก่อนนะคะ ให้ชื่นใจไปเลยนะคะ
ดื่มน้ำตูมก่อนดื่มให้ชื่นใจพักหายเหนื่อยให้เดินทางต่อนะโรงทานน้ำมะตูมโยมดื่มฟรีดื่มฟรี แวะดื่มก่อนดื่มให้ชื่นใจพักหายเหนื่อยแล้วค่อยเดินต่อโยมนะ โรงทานน้ำมะตูม เหลืออีก100 เมตรก็ถึง รอยพระพุทธบาทแล้วโยม
ตอนนี้เรากำลังใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากราบสมเด็จพระเจ้าตากสินก่อนนะคะ นี่คือรูปบาทนะคะ เรายังเดินไปไม่ถึงตรงนู้นนะคะ ด้านหน้าก็คือ รอยพระพุทธบาทนะคะ เดี๋ยวเรามา ลงไปกราบถ้ำฤาษีก่อนนะคะ
ทักขินีได้บุญมากกว่าเขาหนอ
ต่อมาต่อบุญเข้ามาต่
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบรอยพระพุทธบาทกันนะคะ เห็นคุณลุงสุชาติบอกว่าขอพรได้อย่างเดียวนะคะ บอกชื่อนามสกุลที่อยู่นะคะ แล้วก็ ที่เราจะขอพรนะคะ เดี๋ยวคุณลุงสุชาติเขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผ้าแดงให้ฟังนะคะ คอยฟังกันนะคะ
เพราะผ้าแดงเนี่ยลุงเป็นคนเอาไปผูกไว้เป็นผืนแรกสมัยลุงเป็นเด็กวัด หลวงพ่อนางท่านให้เอาไปผูกเพื่อกันคนหลงป่าไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพราะประวัติของมันคือมีคนขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทคนมาจากจังหวัดระยองประมาณ30คน หลวงพ่อพาไหว้เสร็จอะไรเสร็จแล้วเขาจะเดินเลยไปเที่ยวกันเขาเรียกไปเที่ยวห้างฝรั่งห้างที่ชาวบ้านเขาทำไว้พักเวลาไปหาสมุนไพรบังเอิญหลงป่าแล้วเด็กกับผู้หญิงพากันเดินกลางคืนไปตกหน้าผาทางจังหวัดเขาเอาเฮลิคอปเตอร์มาล่อนหาเจอศพ หลวงพ่อก็เลยให้พวกเด็กวัดช่วยกันฉีกผ้าแดงไปมัดต้นน้ำไม้เป็นแนวกันไว้บอกกับคนขึ้นไปทีหลังว่าถ้าเดินไปเที่ยวไปเจอผ้าแดงอย่าเลยไปให้กลับลงมามันจะหลงป่าเท่านั้นเอง ครับแต่พอถึงรุ่นหลวงพ่อเขียน ท่านเห็นว่าไปกันเยอะท่านก็เลยบอกว่าไหนๆก็มากันแล้วก็ให้เขียนชื่อนามสกุลปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเอาไปผูกให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นี่ขาลงนะคะ <laughs> ขึ้นกับมันลงกับมัน <laughs> โอ้ นี่ขาขึ้น น่าจะไปรับคนข้างบนนะคะ
ตอนนี้เราก็ลงมาจากเขาคิชฌกูฏแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวดูน้ำตกกระทิงกันนะคะ ที่นี่มีน้ำตกทั้งหมด 8 ชั้นนะคะ น้ำตกตั้งแต่ที่ 4 ถึงที่ 8 นะคะ เขาปิดนะคะ เพราะว่า ด้านบนไม่มีน้ำนะคะ ก็เลยปิดนะคะ ก็เหลือ พอเล่นได้ก็คือ 3 2 1 นะคะ น้ำก็พอมีให้เล่นนิดหน่อยนะคะ
เรามาเดินดูกันนะคะว่าด้านในมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาโผล่ สะพานตรงนี้นะคะ เราจะข้ามสะพานตรงนี้ไปนะคะ ก็ไปโผล่อีตรงที่ จุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหรือลานกลางเต็นท์นะคะ ก็บริเวณหาดกระทิงนะคะ ก็เดินมาทางนี้นะคะ ก็ มาโผล่ ทางนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็คือจุดที่ทางที่เราเข้ามาจากในข้างในอุทยานนะคะ สวยมากนะคะ ก็มีจุดลานกางเต็นท์นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะเลือกเอานะคะที่เขา ให้กางเต็นท์นะคะ แต่เรากางอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เราก็ออกมานะคะ เหมือนเดินวนนะคะ ข้าม หาดกระทิงมานะคะ ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ ก็เดินรอบๆน้ำกับหาดนะคะ ทางนู้น ที่เราเข้ามานะคะ แล้วก็วนมาที่จุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ เวลาบ่าย 3:30นะคะ เราก็ไปเดินเล่นมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดลานกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ เมื่อเช้าเรา ออกไปเที่ยวที่ วัดพวงนะคะ ขึ้นเขาคิชฌกูฏนะคะ ไปกราบรอยพระพุทธบาทนะคะ ขึ้นไปบนเขามาเมื่อเช้านี้นะคะ เราก็กลับมาตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ก็กลับมาก็มาเดินเล่นที่อุทยานต่อนะคะ ก็เดินรอบอุทยานนะคะ ก็ไปดูน้ำตก กระทิงนะคะ ก็น้ำเขาก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็มีชั้นที่3มั้งชั้นที่3 2 1นะคะ มีน้ำนิดหน่อยนะคะ ตั้งแต่ชั้นที่4ถึงชั้นที่8เขาปิดไม่ให้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำนะคะ ก็กลับมาเดินเล่นรอบๆนะคะ ที่อุทยานนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่2ของการอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกกันไปแต่เช้านะคะ เราจะกลับไปที่วัดพวงเหมือนเดิมนะคะ ที่เราขึ้นเขาคิชฌกูฏนะคะ เราจะไปดูเขื่อนเขาเรียกเขื่อนพลวงมั้งคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะดูไปแวะเที่ยวที่นั่นแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ยิงยาวกลับบ้านเลยนะคะ ก็เรามาอยู่ที่นี่รวมๆแล้วนะคะพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ก็3วัน2คืนนะคะ กับการอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ แต่ตอนเช้าเราค่อยเจอกันนะคะไปเจอกันที่เขื่อนพวงนะคะก็จบทริปนี้นะคะ มาถึงนครสวรรค์ 18:55 น.นะคะ ก็ออกจากจันทบุรีมา 8:30 นะคะ มาถึงนี่ 18:55 น.นะคะ ก็จบทริปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย